I'll dance.
และก็จบไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเพลงน้องวันพุธหรือ Wednesday ของเรานะครับ ต้องบอกเลยเพลงนี้นะ ถ้าเต้นไม่ได้ยากจนเกินไปนะครับ แต่ต้องอาศัยแบบทำให้แบบหน้านิ่งมากที่สุดนะฮะเหมือนเต้นไปแค้นอะไรสักอย่างนะครับผมสำหรับใครนะครับที่อยากจะลองเต้นลองฝึกเต้นนะครับ ก็สามารถเต้นได้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดใครที่ยังเต้นไม่ได้นะครับ หรือยังเต้นไม่ทันนะ ก็สามารถย้อนกลับไปดูได้ตลอดเลยนะครับผมแต่ก่อนที่จะจากกันฝากทุกคนนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย เฮ้ นั่งนิ่งๆ